สวัสดีครับ วันนี้เรา มีเหรียญ ของ สมเด็จท่านเจ้าคุณอุบาลีแห่งวัดบรมนิวาสกรุงเทพนะครับ มาให้ชมกัน เหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อพ.ศ. 2474 โดยท่านเจ้าคุณอุบาลีเป็นผู้สร้างไว้นะครับ เพื่อจะแจกในงานสำคัญ แต่ว่า บังเอิญท่านได้ มรณภาพซะก่อนนะครับ จึงได้ นำมาแจกในวันที่พระราชทานเพลิงศพของท่านเมื่อ 2475 นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีความสำคัญเนื่องจากว่า ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต นะครับ ท่านเป็นประธานในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพ ก็ได้อนุญาตให้นำมาแจก และเหรียญรุ่นนี้ได้นำไปไว้ที่ศาลาอุพงศ์ซึ่งเป็น พระสายกรรมฐานหลายท่านรวมทั้งพระอาจารย์มั่นด้วยได้ สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นนะครับ ก่อนที่จะนำมาแจกในวัน พระราชทานเพลิงศพนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ด้านหน้านะครับ เรามาดู ลักษณะเหรียญกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูป ท่านเจ้าคุณอุบาลีนะครับ นั่งเต็มองค์ นะครับ แล้วก็มีพญานาคอยู่ซ้ายขวา ซึ่งในวงการพระเครื่องก็จะเรียกว่าเหรียญนาคคู่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ ห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีเขียนคำว่าสิริจันโทนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันประจำของสำนักนี้ก็คือวัดบรมนิวาส และเป็นยันประจำของสำนัก สายธรรมยุทธ์สายพระป่ากันนะครับ ยันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนตำหนิในเหรียญเรามาดูกันนะครับ ตำหนิแรกเลย ก็นี่ครับ ตรงศีรษะของท่านตรงหัวของท่านเนี่ยครับ จะมีเม็ดไข่ปลาอยู่นะครับตรงบริเวณนี้ จะมีเม็ดไข่ปลา เนี่ยครับ มีเม็ดไข่ปลาคมๆเลยนะครับ บริเวณนี้ ซึ่งมีทุกเหรียญนะครับตำหนิ ต้องคมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแคงให้ดูแล้วก็ส่องให้ดูด้วยนะครับ นี่ก็ต้องคมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สังเกตที่ใบหน้าของท่าน ก็เหรียญรุ่นนี้ก็มีการสร้างย้อนยุค อีก มีหลายเหรียญแต่ให้จำใบหน้าของท่านไว้เป็นหลักนะครับ และส่วนใหญ่ เหรียญแบบนี้ก็จะมีการสร้างลงมาภายหลังโดยลูกศิษย์ของท่าน โดยท่านติดโสอ้วนก็เป็นคนสร้าง ในปี 2493 ก็จะระบุปีชัดเจน แต่ว่าก็มีบางรุ่นนะครับ บางรุ่นที่สร้างย้อนยุคไม่ได้ระบุ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นห่วงในตัวนะครับ แต่รุ่น 2474 ถึง 2475 นี้ก็จะเป็น ห่วงเชื่อมนะครับข้างกระบอกปั๊มข้างกระบอกนะครับ ลักษณะพญานาคลำตัวแล้วก็เกล็ดพญานาคอะไรต่างๆนี่ก็จะคมนะครับคม เหรียญส่วนใหญ่ก็จะมีเม็ดไข่ปลา อยู่ในบางจุดนะครับต้องสังเกตดูให้ดีนะครับ เป็นเหรียญ ปั๊มโบราณนะครับปั๊มข้างกระบอก เนี่ยครับตัวหนังสือด้านล่างก็จะเขียนว่าสิริจันโทตัวหนังสือจะต้องเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ มีรอย ตัวหนังสือก็จะต้องเป็นธรรมชาตินะครับมีรอยต่อของยันที่มันชัดเจนนะครับเป็นเหรียญ โบราณนะครับเหรียญเก่าโบราณก็จะลักษณะตัวหนังสือก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเขาเรียกว่าตัวหนังสือเป็นแท่งๆนะครับแล้วก็มีรอยต่อของยันในการแกะก็จะมีรอยต่อชัดเจนนะครับ เหรียญแท้ถามว่ารุ่นนี้มี เก๊เยอะไหมก็เยอะพอสมควรนะครับต้องระวัง ซึ่ง ตัวหนังสืออะไรต่างๆก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ มือ นะครับต้องชัดเจนนะครับ ริ้วจีวรอะไรต่างๆพวกนี้คมชัด นะครับโดยเฉพาะใบหน้าของท่านนะครับต้องจำให้ได้ นะครับเพราะมีการสร้างย้อนยุคแต่ว่าใบหน้าก็จะเปลี่ยนไปจากนี้ นะครับเนี่ยใบหน้าของท่านต้องจำไว้ให้ดีนะครับ พื้นเหรียญ ก็ต้องเก่าเรียบตึงนะครับ ทันถึงยุคนะครับ เหรียญที่ท่านพระอาจารย์มั่นพุทธโต ที่ ท่านอนุญาตให้แจกเนี่ยมีน้อยมากนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามีน้อยมากเหรียญนี้ถ้าไม่ศึกษาประวัติจริงๆก็จะไม่ทราบนะครับ ต้องเป็นสายตรงเท่านั้นถึงจะทราบความเป็นมาของเหรียญว่าท่านอาจารย์มั่นพุทธโตเป็น ผู้อนุญาตให้นำมาแจกนะครับ และท่านก็ได้ร่วมทำวัดเช้าเย็น ซึ่งก็เปรียบเสมือนการอธิษฐานจิตอย่างหนึ่งให้กับเหรียญ นี้แน่นอนนะครับแล้ว เหรียญรุ่นนี้ท่านพระเจ้าคุณอุบาลีเป็นผู้สร้าง ท่านอนุญาตให้สร้างตั้งแต่ 2474 แต่ว่าได้นำมาแจก ในพิธีงานศพของท่าน ฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้จึงถือว่าเป็นเหรียญที่ พระอริยสงฆ์ถึง2รูปนะครับที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นผมว่าเป็นเหรียญที่ ศรัทธาผู้ศรัทธานะครับในสายป่าธรรมยุทธ์จะต้องมีนะครับจะต้องมี นะครับดูลักษณะเหรียญเป็นเหรียญปั๊มเก่าโบราณเรามาดูข้างหลังเหรียญกัน ด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญก็จะเป็นยัน ยันนี้เขาเรียกว่าเป็นยันประจำของสายธรรมยุทธ์นะครับก็จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดแบบนี้ นะครับ ส่วนเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีตำหนิตรงเนื้อจะมี เนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินบริเวณนี้ เนี่ยครับ ตรงบริเวณ คมๆเลยนะครับเนื้อเกินเนี่ย คมๆนะครับเนี่ย เนื้อเกินบริเวณนี้ เนี่ยครับ ก็ต้องมีเนื้อเกินคมๆบริเวณนี้นะครับ ไม่เบลอ นะครับ เนี่ย ยันต้องเป็นแท่งตามแบบของเหรียญหล่อเหรียญปั๊มเก่าโบราณนะครับยันต้องเป็นแท่งแบบนี้ นะครับ มีรอยต่อของยันนี้คือการแกะพิมพ์สดนะครับมันก็จะมีรอยเกินรอย ประมาณนี้นะครับ ดูไม่ยากครับเหรียญนี้ ถ้าท่านเคยเห็นเหรียญจริง ก็ ดูไม่ยากครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ลักษณะเหรียญนาคคู่ ท่านเจ้าคุณอุบาลี แห่งวัดบรมนิวาส กรุงเทพครับ 2474 เหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญเก่า ในวงการก็นิยมนะครับ ยิ่งถ้าใครทราบประวัติความเป็นมาแล้วผมว่าน่าเก็บนะครับเหรียญนี้สำหรับลูกศิษย์ผู้ศรัทธา นะครับ ลูกศิษย์ผู้ศรัทธาในสายพระป่าสายธรรมยุตจะต้องมีครับเหรียญนี้จะต้องมี นะครับ นี่คือเหรียญ ท่านเจ้าคุณอุบาลี แห่งวัดบรมนิวาสกทม ครับ ถ้าหากชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยครับแล้วพบกันในเหรียญต่อไปในพระองค์ต่อๆไปสวัสดีครับ